สวัสดีครับคุณผู้ชม อันนี้ก็จะเป็นเอา deck เก่ามาอัปเดตใหม่ เพิ่มเติมนะครับ ก็จะเป็น deck ทาจิคาเสะสายแองเกอร์เบลดนั่นแหละ ซึ่งถึงจะบอกว่าอัปเดตอ่ะมันใช้ของใหม่แค่ใบเดียว <laughs> จากชุด บี ที สิบ นะครับ ก็คือ Prism Bird เพราะว่าเอามา search หาเกรดสามนั่นแหละ เมื่อลงสนามจากมือดู top ห้าใบ โชว์เกรดสาม หนึ่งใบ จากนั้นนำขึ้นมือแล้วสับกอง ถ้านำขึ้นมือหนึ่งใบให้ทิ้งมือหนึ่งใบ ส่วนเทคบนบอกว่าถ้าเคยมีการ์ดใหม่ ถูกนำไปเป็นเกรดของ unit คุณใน turn นี้ unit นี้จะพลังบวก ห้าพัน นะครับ ก็ยังเป็นตัวตีได้อยู่แหละ คือคุณสามารถ stack คุณสามารถเอาเกรดมาแปะมันสามใบแล้วใช้เป็นตัวตี ตีสิบสามได้ เออ ก็ ก็ยังน่ารักน่ารักอยู่อะยังพอโอเคแหละ ส่วนที่เหลือก็ของเก่าๆหมดเลยนะครับ แต่ผมจำไม่ได้แล้วว่าคราวก่อนผมจัดไว้ยังไงก็จะไล่เรียงให้ดูกันอีกทีหนึ่ง ส่วนใบนี้ Savage King จริงๆมันตรงนี้มันเป็นช่องว่าง ไม่มีอะไรให้ลง ผมก็เลยลงเป็น Savage King ไป ใครจะหาอะไรมาใส่ตรงนี้ แล้วแต่เลยนะครับ เป็นเกรดอะไรก็ได้ไม่มีผล ก็ใส่ได้ใบเดียวนะครับ อ่ะ ตัวเล่นก็ยังคงใช้เป็น Sweeper นะครับ บวก ห้าพัน ตามจำนวนเกรดที่อยู่บนตัวมัน ถ้ามี สาม เกรดหรือมากกว่าจะไม่ถูกเลือกจาก skill ของการ์ดคู่แข่ง อีกเทคบอกเมื่อตี van เอา top กองมาแปะเป็นเกรดที่ unit นี้หนึ่งใบนะครับ เทคทำงาน turn ละครั้ง เอาไว้เป็นตัวตี เป็นตัวตีสำคัญมาก เพราะว่ามันจะตีแรงขึ้นเรื่อยๆตามเกรดที่มันถือ ถือสามใบขึ้นไปก็ หมื่นห้า หมื่นห้าบวกเก้าเป็น สองหมื่นสี่ แล้วบวกตลอดแม้แต่ใน turn ฝ่ายตรงข้าม เพราะงั้นมันจะเป็นตัวที่ตายยากมากนะครับ เป็นตัวสำคัญในการบุกของ deck นี้ ไอ้นี่ข้ามไปก่อน มาดูที่ตัวนี้ บอมแรปทอลซึ่งบางทีผมก็มองเห็นว่ามันเป็นนกกระจอกเทศนะ เทคบอกว่าเมื่อ rear guard คู่แข่งถูก retire ใน turn คุณ คุณสามารถนำการ์ดใบบนสุดของกองมาแปะที่ unit นี้เพื่อเป็น gauge และ unit นี้จะพลังบวก ห้าพัน ตามจำนวน gauge ที่มันถือจนจบ turn จะเป็นตัวที่ปั๊มพลังได้เยอะอีกตัวหนึ่งเช่นกัน เวลาฝั่งตรงข้ามโดน retire นะครับ ซึ่งมันก็จะไป combo กับพวกเกรดหนึ่งทั้งหลายทั้งปวงนั่นแหละ จริงๆผมลืมไปผมต้องอ่าน text ของตัว angerblade ด้วยเนี่ย text ของ angerblade นะครับบอกว่านำ rear guard คุณหนึ่งใบไปเป็น gauge ให้ให้ rear guard ของคุณหนึ่งใบในสภาพคว่ำหน้า retire rear guard คู่แข่งหนึ่งใบ อีกเทคก็บอกว่าเมื่อตี counter blast หนึ่ง stand rear guard คุณสามใบ ที่มีเกรดสามใบหรือมากกว่า เสร็จแล้วแถวหน้าทั้งหมดของคุณจะพลังบวกตัวละ ห้าพัน จนจบ turn นะครับ เพราะฉะนั้นถ้ารายแรกคุณจะมีช่องแถวหน้าให้ลงได้สามช่องนะครับ รวม Accel แล้ว พอตีมันก็จะก็จะเอา rear guard พวกนั้นตีไปก่อน เสร็จแล้วพอเอา Angerblade ตีก็จะลุกไอ้สามตัวนั้นที่ถือเกรดไว้คนละสาม turn นั้นก็จะตีได้เจ็ด wave นะครับ ซึ่งตัวที่ควรจะใช้เป็นตัวตีก็จะเป็นไอ้สองตัวนี้แหละ Sweeper ซึ่งใช้ง่ายกับตัว บอมแรปบอมแรปทอลที่ปั๊มพลังได้ด้วยการเห็น rear guard ฝ่ายตรงข้ามโดนระเบิด แต่ตัวแรปทอลเนี่ยมันจะต้องใช้ตัวช่วยปั๊ม gauge เพิ่มก่อนนิดนึงนะครับ ก็จะมี สอง ตัว สอง ตัวนี้ จระเข้โรบาริโอนะครับ บอกว่าเมื่อลงสนามถอด soul หนึ่งเลือก rear guard ใบอื่นคุณหนึ่งใบ เอา top กอไปแปะคว่ำเพื่อเป็น gauge ของ unit นั้น unit นั้นได้พลังบวก ห้าพัน ตามจำนวน gauge ที่ถือจนจบ turn เสร็จแล้วค่อยใช้ text ของตัว แองเกอร์เบลด จับมันยัดใต้เท้าอย่างนี้ ยัด ยัดเป็น gauge ให้แรปทอลถ้าเกิด retire rear guard ฝ่ายตรงข้ามจังหวะนี้แรปทอลจะได้อีก gauge หนึ่งมันจะมีสาม gauge พอดี แล้วมันจะบวกพลังตามจำนวน gauge ที่มันถือด้วยก็จะบวก ห้าพัน จาก text ของจระเข้แล้วก็บวกอีก หมื่นห้าพัน จากเทคของตัวมันเอง นะครับ อันนี้คือตัวช่วยตัวหนึ่ง ตัวที่สองจะเป็นซันเดโลโฟใบนี้ เทคบอกว่าจับ unit นี้นอน เลือก rear guard ของคุณหนึ่งใบ เอา top กอไปแปะเป็น gauge ที่ unit นั้น หรือย้าย gauge ทั้งหมดของ rear guard หนึ่งใบไปไว้ที่ unit นั้น จากนั้นคุณสามารถจ่าย counter blast หนึ่งเพื่อบวกพลังให้ unit นั้นอีก ห้าพัน ได้นะครับ ถ้า counter blast ไม่พอไม่ต้องใช้ ก็แค่หน้าที่หลักของมันคือ tap อย่างนี้ แล้ว top กอมาแปะเป็น gauge แล้วค่อยใช้ text ของ แองเกอร์เบลด จับยัดใต้เท้าเพื่อเป็น gauge อีกทีหนึ่ง นะครับ ซึ่งสองซึ่งพวกนี้ จะเป็นตัว combo คู่กัน เพราะว่าด้วย text ของ แองเกอร์เบลด อะลงตัวนี้มาแปะ gauge หนึ่งใบ ใช้ text ของ แองเกอร์เบลด จับยัดใต้เท้า อ่ามันก็จะมีสอง gauge ทีนี้ Sweeper กับ Raptor เนี่ยเป็นตัวที่ เพิ่ม gauge ให้ตัวเองได้ เพราะงั้นเวลามันตีมันก็จะมีสาม gauge พอดี มันก็จะใช้ text ของ แองเกอร์เบลด จับมันลุกที่หลังได้ นะครับ ส่วนเมกะเร็กนะครับ เทคบอกว่าเมื่อตี van กินเพื่อนหนึ่งใบ จั่วการ์ดหนึ่งใบ ถ้า unit นี้อยู่บนช่อง rear guard จ่าย counter blast หนึ่งเอา top กอมาแปะเป็น gauge ที่ unit นี้ unit นี้จะพลังบวก ห้าพัน ตามจำนวน gauge ที่มันถือจนจบ battle ไปอีกตัวหนึ่งที่ เพิ่ม gauge ให้ตัวเองได้ แต่ว่าจะทำยากหน่อยเพราะมันต้องกินเพื่อนก่อนทีหนึ่งแล้วค่อยจั่วนะครับ แต่มันก็จะบวกพลังเพิ่มได้อีกเช่นกัน เพราะฉะนั้นก็จะเป็นอีกตัวที่จะตีหนักมากนะครับ แต่ว่ามัน มันบวกแค่จนจบการต่อสู้นี่แหละ อันนี้จะเป็นจุดที่เล่นยากหน่อย แต่ว่า ตัวเมกะเร็กเป็นตัวที่เอาไว้ใช้เล่นเร็วในช่วงต้นได้ อย่างเช่นคุณอาจคุณอาจจะ ลงไอตัว search หาเกรดสามตัวนี้ แต่ turn นี้คุณได้เป็นเมกะเร็ก คุณลงไอตัวปีซึมเบิร์ดมาหาเกรดสามเอาปีซึมเบิร์ดตี เอาเมกะเร็กตีกินไอปีซึมเบิร์ดเพื่อจั่ว อย่างนี้ก็ได้นะครับ มันสำหรับผมมันเป็นตัวเดินเกมก็เลยใส่มา แต่ว่าถ้าเกิด คุณรู้สึกว่ามันใช้ยากไปมันทำมันขัดจังหวะปั๊ม gauge นะคุณอาจจะใส่เอเสือที่บอกว่าเมื่อลงสนามหรือเมื่อตี van แจก gauge หนึ่งใบให้เพื่อนก็ได้ นะครับ แล้วก็สุดท้ายจะใส่เป็น Savage Trooper นะครับ unit นี้พลังบวก ห้าพัน ตามจำนวน gauge ที่มันถือ แค่นั้นเองก็เป็นตัวตีอีกตัวหนึ่งแต่ว่าถ้าเกิดด้วยความที่มันเป็น promo ถ้าเกิดคุณหาไม่ได้ผมแนะนำให้ใส่เรเทเล็กนะครับ ตัวที่ลง rear guard แล้วเอา top กองมาแปะที่ gauge ที่ตัวมันเพื่อเป็น gauge แล้วพอมันตก rear guard ไม่ใช่ตก drop จากช่อง rear guard ไม่ว่าจะด้วยอะไรก็ตาม ถอด soul หนึ่งเด้ง gauge หนึ่งใบที่มันถือขึ้นมือ ก็ใช้ตัวนั้นก็ได้ มันก็จะเป็นตัวที่มา combo คู่กับตัวเมกะเล็ก ก็จะทำให้ turn นั้นได้จั่วสองใบ work อยู่นะครับ ยัง work อยู่แต่นี้ผมใส่มาเพื่อเอาพลังอันนี้ไม่มีอะไร ก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งที่เอาไว้เป็นตัวตีนะครับ ส่วน Savage King นี่ก็ skill เดียวกัน บวก ห้าพัน ตามจำนวน gauge ที่มันถืออยู่ อีเทคบอกเมื่อตี van โยก gauge ทั้งหมดของ unit หนึ่งใบมาไว้ที่ตัว Savage King นะครับ เอาไว้เป็นตัวตีเช่นกัน แค่นี้ ทั้งหมดทั้งมวลใน deck นี้คือทำเพื่อปั๊ม gauge แถวหน้าทุกตัวให้มีสาม gauge พอ แองเกอร์เบลด ตีมันจะได้ลุกขึ้นมา แล้วตีซ้ำมันก็จะตีได้เจ็ด wave และถ้าเป็นไปได้ต้องทำให้พลังของมันเยอะด้วย เพื่อที่เวลามันตี wave ตีอีกสาม wave ที่เหลือ มันจะได้ตีแรงขนาดที่ต่อให้ฝ่ายตรงข้ามเขาเช็คเจอ trigger ก็ยังเอาตัวไม่รอด เท่านั้นเองนะครับ ก็ประมาณนี้ deck เล่นจะว่าไงดี แผนการเล่นไม่ได้มีอะไรยากเลย มันยากอีตรงจังหวะการเล่นที่ต้องหวังว่าจะมีของเล่นขึ้นมือโดยเฉพาะไอ้สองตัวนี้ แล้วก็ตัวตีอีกมันเป็น deck combo ที่กะว่าขึ้นไรได้ก็กะตีปิดเลยนะครับ มันจะเล่นยากนิดนึงตรงนั้นเท่านั้นเองเป็น deck ที่เล่นเรื่อยๆแล้วเล่นลำบากอยู่นะฮะ trigger ผมใช้เป็นสีสีนะครับ เพราะว่าอยากได้ front ใส่ใน deck นี้ด้วย เพราะว่า deck นี้มันยังไงก็ต้องใช้แถวหน้าเยอะอยู่ละสองสามตัวเป็นอย่างน้อย อย่างน้อยก็สองตัวอะแถวหน้าถ้าเกิดเช็คเจอ front มันก็ได้เปรียบขึ้นอีกเยอะ เวลาตีเผลอๆแบบเช็คได้เผลอๆเช็คคีย์ตีเขาไม่ตายแต่เช็คเจอ front ชนะ ตีเขาตายได้อย่างนี้ ผมก็เลยใส่เป็น front มา แล้วก็ใส่ draw เพราะว่า deck นี้มันมันต้องมีจั่วนิดหน่อยจริงๆ เพราะว่ามันเวลาเล่นคือมันโถมันโถมหมดมือเลย ถ้าเกิดคุณกะจะปิดเขา บางทีปิดไม่ได้ แต่ว่าก็อาจจะได้แบบ damage check โดน draw ได้ draw ช่วยชีวิตไว้ก็มีเหมือนกัน ผมก็เลยใส่เป็น draw มานะครับ ก็จะใช้ของจากหลากหลายชุดมากนะครับ ใช้ทั้ง อี บี หนึ่ง อี บี เก้า บี ที สิบ แต่เอาจริงๆ คือหลักๆจะใช้จาก บี ที จาก อี บี เก้า นั่นแหละ แต่ว่าถ้ามี อี บี หนึ่ง ด้วยก็ดีนะครับ ส่วน บี ที สิบ นี่ของใหม่ใช้แค่ไอปีซึมเบิร์ดนี่แหละ ก็อัพเอามาอัปเดตให้คุณผู้ชมได้ดูกันนะครับ เผื่อใครที่แบบยัง เผื่อใครที่หา deck นี้แล้วอยากได้ตัวอัปเดตที่ทันกับปัจจุบันหน่อยก็จะได้หาเจอนั่นแหละ เพราะว่าเอาจริงๆตัว deck แองเกอร์เบลด มันก็เก่าแล้วล่ะมันเป็นปีละ แต่มันก็ยังเก่งอยู่นะครับ เทียบกับไกอา deck นี้ตีหนักกว่า บุกหนักกว่านะครับ เพียงแต่ว่ามันข้อเสียของมันคือมันเรื่อยๆไปหน่อย <laughs> นั่นแหละ เป็นข้อเสียไป ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ deck list ของทาจิคาเสะสาย แองเกอร์เบลด หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับคุณผู้ชมบ้างนะครับพบกันใหม่ครั้งหน้าครับ สวัสดีครับ